คนใช้กำลังภายในแล้วแบบฝ่ามือแบบ เสร็จแล้วก็พังทั้งกำแพงอันเนี้ยทำได้เรื่องจริงไหม
ตามที่เราเคยไปบูตึงนั้นเห็นจริง
อ๋อ ร้อนร้อน
เขาเรียกว่าท่าแบมือขอตังค์แม่
แบมือขอตังแม่
แม่มือขอตังแม่
ขอตังค์แม่
จะพาทุกคนมารู้จักกีฬาชนิดหนึ่งที่ทำน้อยแต่ได้มากเล่นได้ตั้งแต่อายุเด็กๆจนถึงผู้ใหญ่กีฬาชนิดนั้นก็คือ รำไทเก๊กนั่นเอง ตามมาดูค่ะ โอ้ ต้องใช้สมาธิเนี่ยไม่กล้าเสียงดังเลยอะ เข้าไปเนี่ยไม่กล้าเสียงดังเลย อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออาจารย์พัฒนันเลิศคุณอธินนท์ค่ะเป็นอาจารย์ประจำคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติค่ะ
อาจารย์รู้จักไทเก๊กได้ยังไงแล้วก็ทำไมถึงชอบแล้วก็เล่นมานานแค่ไหนล่ะคะ
อาจารย์รู้จักไทเก๊กตั้งแต่ตอนเป็นเด็กเราจะชอบดูหนังเฉินหลงชอบดูหนังของหงจินเป่าวัฒนธรรมของความเป็นจีนก็เลยทำให้เราได้เรียนรู้ตรงนั้นในขณะเดียวกันมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติก็มีการปรับหลักสูตรหลังจากที่มีโอลิมปิกปี 2008 ให้นักศึกษาทุกคนในมหาวิทยาลัยเนี่ยเรียนไทเก๊ก
อะไรทำให้อาจารย์หลงความเป็นไทเก๊ก
จริงๆแล้วเนี่ยคนจะมองภาพลักษณ์ว่าไทเก๊กคือกีฬาผู้สูงอายุเพราะว่ามันนิ่งๆช้าๆพอมหาวิทยาลัยให้ไปเรียนรู้ทักษะไทเก๊กเรากลับมีความรู้สึกว่าไทเก๊กมันไม่ได้สอนเราแค่ให้ออกกำลังกายแต่มันทำให้เรากลับเข้ามาหายใจแล้วโฟกัสอยู่กับตัวเอง
อ๋อเป็นคล้ายๆทำสมาธิ
เป็นสมาธิในรูปแบบการเคลื่อนไหวเมื่อเราโฟกัสอยู่กับเขาสมองเราคิดถึงเรื่องอื่นแม้แต่นิดเดียวท่วงท่าที่เรารำอยู่เราจะสะดุดเราก็จะลืมเขาดังนั้นคนที่จะมารำไทเก๊กได้กายเคลื่อนไหวใจสงบนิ่งในขณะเดียวกันไทเก๊กทำให้เรามีไม่เป็นอัลไซเมอร์เร็ว เพราะสมองของเราได้ทำงานสองข้างพร้อมๆกัน เพราะท่วงท่าบางท่วงท่าขาซ้ายก้าวสมองซีกขวาจะสั่งงานแต่ในบางท่วงท่า ข้างขวาเป็นมือขยับสมองซีกซ้ายต้องสั่งงานมันเป็นวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งในการกีฬาเลยค่ะ
มันมีแอบส่วนคล้ายๆการผ่าตัดอยู่นิดนึงเหมือนกันค่ะก็คือเวลาผ่าตัดแล้วมันก็จะจดจ่อแล้วมันเหมือนวูบเวลาเข้าไปเลยเวลาเดินออกมาเหมือนถูกดูดเวลาเข้าไปเลยเพราะว่าเรามีสมาธิกับท่วงท่าหรือว่าการเคลื่อนไหวอะไรเวลาตอนผ่าตัดเหมือนกันน่าจะคล้ายๆกันแต่ว่าไทเก๊กน่าจะเป็นการสัมพันธ์กับร่างกายที่ส่วนใหญ่กว่าเพราะว่าหมอผ่าตัดก็คือมีแค่ผ่าตัดมีแค่ใช้มือแล้วก็ยืนผ่า
ใช่ ใช่
แต่ไทเก๊กเนี่ยน่าจะเป็นการโฟกัสทุกจุดในท่วงท่าการเคลื่อนไหวของร่างกายเลย แล้วที่เขาว่าไทเก๊กเนี่ยมันต้องมีชี่จากข้างในนี่อันนี้ใช่ไหมคะ
คือในศาสตร์ของไทเก๊กมันมีหลากหลาย ถ้าเราเรียนในเบื้องต้น จัดท่วงท่าให้ถูกต้อง ศีรษะตั้งตรงแขวนลอย ผ่อนไหล่ ไม่เกร็งหลัง เท้าเต็มว่าง อันนี้คือ 5 ข้อแรกของการฝึกก่อน หลังจากนั้นเมื่อเราฝึกสิ่งเหล่านี้ได้ทั้งหมดแล้ว มันจะนำเข้าไปสู่ข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 10 เหมือนที่คุณหมอพูด คือกายเคลื่อนไหวใจสงบนิ่ง พลังงานการไหลเวียนของชี่หรือลมปราณ มันจะต้องค่อยๆเริ่มตามมาเรียนรู้เพิ่มเติมอีก เพียงแต่ว่าวัตถุประสงค์ของการฝึกนั้น เราต้องการฝึกเพื่ออะไร เพื่อสุขภาพ เพื่อการแข่งขัน เพื่อกำลังภายใน หรือเพื่อเข้าถึงจิตวิญญาณของไทเก๊กอย่างแท้จริง ท่าที่ 1 จะเรียกว่าท่าผลักมือขวาซ้าย มือซ้ายชี้ขึ้นด้านหน้า 90 องศา มือขวาออกด้านข้าง จากนั้นสายตามองไปที่มือขวา แล้วเราพับมือขวาเข้ามาเหมือนลักษณะปิดใบหูวันทยาค่ะ สายตามองไปที่มือซ้าย ผลักมือขวาแล้วดึงมือซ้าย ระหว่างผลักให้มือใกล้ๆกัน จะสัมผัสได้ถึงพลังงานแล้ว มือขวาดันออกไป มือซ้ายเก็บเข้า จากนั้นย้ายน้ำหนักมาที่เท้าขวา มือซ้ายโอบเข้ามา มือขวาอุ้มลูกบอล มือขวายกขึ้นด้านข้าง หมุนเอว แล้ววางเท้าซ้ายลงที่ส้นเท้า มือขวาพับเข้าที่ใบหู มือซ้ายกดลง ย่อขาถ่ายน้ำหนักไปยังเท้าซ้าย มือซ้ายปัดผ่านหัวเข่า เท้าขวาดันส้นเท้าออก มือขวาเหยียดไปด้านหน้า ในลักษณะผลักขาหน้าย่อ เข่าย่อตั้งฉากนะคะ แล้วปัดมือซ้ายขึ้น มือขวาแยกลง ทุกครั้งที่สัมผัสจะรู้สึกถึงพลังงานที่ฝ่ามือด้วยนะคะ ถ่ายน้ำหนักกลับเท้าปิด หมุนเท้าซ้าย มือจะไปตามจังหวะการหมุนของเท้า
รู้สึกได้ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่เยอะมากเลย ด้านตรงเนี้ยเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนเป็นศูนย์กลางนะแล้วก็ให้เราบิดรอบๆศูนย์กลางศูนย์กลางต้องตรงๆอ่ะถ้าบิดก็บิดแบบบิดนิดเดียวเพื่อเปลี่ยนท่าเฉยๆอะไรเงี้ยถ้าในมุมการแพทย์อ่ะการขยับตัวแบบเคลื่อนไหวแบบเนี้ยขยับช่วงสะโพกมันก็เพิ่มการไหลเวียนของช่วงสะโพกได้ดีของทางสูอะไรเงี้ยเลือดไปเลี้ยงดีมันก็จะลดปัญหาแบบพวกมดลูกได้พังผืดเกาะมดลูกอะไรเงี้ยถ้าเลือดไปเลี้ยงดีมันไอ้พวกนี้มันก็จะน้อยลงจิตวิญญาณของไทเก๊กอย่างแท้จริงอันนี้คืออะไรล่ะคะ
คำนี้มาจากบูตึง
บูตึง
บูตึงเส้าหลินมีความเหมือนและมีความต่าง ไทเก๊กกำเนิดแรกมาจากเส้าหลิน นักบวชคนหนึ่งเขามีความรู้สึกว่ามันไม่ตอบสนองเขา เนื่องจากว่ามันเป็นแรงการใช้จากแรงจากภายนอก เขาก็เลยขึ้นไปที่เขาบูตึงปรมาจารย์จางซานเฟิงแล้วก็รู้สึกฝึกแล้วไม่ได้อะไรพอแล้วดีกว่ากลับลงมาเทวดาปรากฏกายให้เห็นเป็นคนแก่คนหนึ่งกำลังฝนทั่งเขาต้องการให้มันเป็นเข็มให้เล็กลงในขณะเดียวกันจางซานเฟิงเดินมาถามว่าทำอะไรก็บอกฝนทั่งให้มันเป็นเข็มโอ้ทำได้ยังไงฝนทั่งให้เป็นเข็มมันยากมากเลยนะสุดท้ายระหว่างนั้นคุยกันไปคุยกันไปทั่งใหญ่ๆกลายเป็นเล็กลงเล็กลงเป็นเข็มในที่สุด ปรมาจารย์จางซานเฟิงก็เลยอ๋อสิ่งที่ฉันขาดคือความอดทน เพราะทุกคนสามารถทำได้จากนั้นท่านกลับขึ้นไปแล้วก็ไปฝึกวิทยายุทธใหม่จนกระทั่งเป็นหลักสูตรของบูตึงในบูตึงเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าการฝึกไทเก๊กคือ1ฝึกเพื่อที่จะไม่เบียดเบียนใคร2ก็คือเราจะสวดมนต์นั่งสมาธิ3ร่างกายต้องแข็งแรงและ4คือต้องมีสุนทรียะของชีวิต อยู่กับธรรมชาติพวกนี้คือไทเก๊กจิตวิญญาณที่แท้จริงของไทเก๊ก
ที่มีคนใช้กำลังภายในแล้วแบบฝ่ามือแบบ เสร็จแล้วก็พังทั้งกำแพงอันเนี้ยทำได้เรื่องจริงไหม
ตามที่เราเคยไปบูตึงแล้วก็ไปดูเขาฝึก เราเห็นคนที่เขากระโดดขึ้นกำแพงตึ๊ดๆแล้วก็ลงมา2ชั้นอันนั้นเห็นจริง แต่ในส่วนของพลังงานที่พุ่งออกไปรักษาคนเรามองว่าอันนี้คือหลักของแพทย์แผนจีนแล้วอย่างเช่นเราอยู่ในท่าหย่อนเข่าแค่นี้ค่ะแค่นี้ยืนเฉยๆแค่นี้หย่อนเข่าเก็บก้น ตรงนี้มัดกล้ามเนื้อเราเริ่มทำงานแล้ว
ตรงนี้เป็นกล้ามเนื้อแบบพยุงเข่าพอดีเลยอะ เนี่ย ถ้าไม่อยากเข่าเสื่อมก็
กล้ามเนื้อไตรเซป
กล้ามนี้เลยใช่ทำแบบนี้เลย
ใช่มัดนี้เลย ใช่ค่ะถ้าเหนือกว่านั้น แค่ยกมือขึ้นมา ทีนี้จะทดสอบพี่หมอแล้ว นี่
โดนทดสอบแล้วอะ
นิ้วเป็นเหมือนรูปถ้วย ไม่ต้องหนีบมากหย่อนเข่าเล็กน้อยปลายเท้าชี้ตรงมาด้านหน้าทั้งสองข้างหายใจเข้าหายใจออกให้เป็นปกติของการหายใจแล้วสัมผัสถึงพลังงานที่มันจะหมุนเวียนอยู่ตรงภายในอยู่ตรงนี้อยู่ในท่านี้ประมาณสัก3นาที5นาทีจะสัมผัสได้ถึงพลังงานของร่างกายที่เริ่ม หมุนเวียนฝ่ามือถูกันร้อนไหม ถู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 เกิดพลังงานเกิดขึ้นจากนั้นคุณหมอเอามือทั้งสองข้างมาแนบที่แก้มที่หน้า1 2ไหลไปเข้าหูปึ๊บถึงหูปิดหู
ร้อน
ร้อน
ร้อนร้อน
ใช่ค่ะ
ร้อนเลยอะ
ค่ะนี่คือพลังงาน
ร้อนจริง
นี่คือพลังงาน พลังงานจากธรรมชาติจากร่างกายของเราเอง
ร้อนจริง
ค่ะ
พี่หมอฝึกท่าแรกไปแล้วพร้อมรับภารกิจหรือยังครับ
พร้อมมาก
พร้อมมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ภารกิจคือพี่หมอ จะต้องเรียนท่าไทเก๊กกับอาจารย์ทั้งหมด3ท่าและสอบให้ได้มาตรฐาน1ท่า
สอบพร้อม
โอเค
พร้อมแล้วค่ะพร้อมมาก เมื่อกี้อาจารย์สอนนุ้ยไปทั้งหมดกี่ท่านะคะ
ทั้งหมด4ท่าค่ะถ้าเตรียมพร้อมกับท่าเริ่มต้นเป็น1ท่า จากนั้นเป็นท่าผลักมือขวาซ้ายจั่วโย่โถซุยแล้วก็จะมีท่าโลซิยาปู้ก็คืองอเข่าย่างก้าวแล้วก็จะมีจั่วโย่เหยียหมาเฟิงจงก็คือม้าป่าสยายแผงคอหรือเรียกว่าลูบแผงคอม้า
พี่นุ้ยจะสอบท่าอะไรครับ
ม้าป่าสยายแผงคอ
เตรียมพร้อมจากท่าอุ้มบอลไปท่าม้าป่าสยายแผงคอเริ่มต้น คุณหมอนุ้ยยังโดนหักคะแนนอยู่เพราะว่าท่านี้จะต้องแบมือแบบนี้
ขอไม่
สอบซ่อมขอสอบซ่อม
ขอสับซ้ำ
อุ้มบอลปัดออก
อันเนี้ยอย่าไปข้างหลังนะคะ
อันนี้ต้องกดลง
มือข้างหน้า
นี่
ใช่
ใช่
อันเนี้ยเขาเรียกว่าท่าแบมือขอตังค์แม่
แบมือขอตังค์แม่
แบมือขอตังแม่
ขอตังค์แม่ใช่
ใช่ลูบไง
แบมือ
ลูบแผงคอม้า
ถ้าหากว่าอย่างนี้ไม่ได้ตังค์แม่ ตังค์หล่นหมดเลย แบมือขอตังค์แม่
<laughs> แม่
อ๋อ แบมือขอตังแม่
ใช่
ใช่แล้วนี่ลากมาอย่างนี้
หมอหนูจำได้แน่นอน
แล้วเก็บตรงกระเป๋ากางเกงพอ
<laughs>
อ๋อมาเก็บที่กระเป๋ากางเกง
เก็บไว้ใช่มือของ
อุ้มบอล
วางส้น
วางส้นก่อนจากนั้นบิดสะโพกขอตังค์แม่แล้วเก็บใส่กระเป๋า
เหยียดย่อ ขอตังค์แม่ อ่ะอย่างไงหน้าไงปิดเลยนะต้องใช้ป้องกันไว้
เก็บใส่กระเป๋าเก็บใส่กระเป๋า
ถูกต้องค่ะ
โอเค
อู้สวยมาก อีกทีหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งตอนนี้จะผ่านแล้วค่ะจะผ่านแล้วนะ
สามเทคมา
เตรียม เริ่มต้นม้าป่าสยายแผงคอ ถูกต้องแล้วค่ะเก่งมากเลยค่ะ ทั้งมือซ้ายมือขวาการก้าวเท้าถูกต้องเลยค่ะคุณหมอนุ้ยเก่งมาก
ผ่านหนึ่งท่าถ้วน
ผ่านหนึ่งท่าถ้วนใช้ไปกี่เทคนะ
สาม ยากเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่ามีคนสนใจจะเรียนมันต้องเริ่มยังไงต้องแต่งตัวยังไง
โอเค
อาจารย์บอกหน่อยค่ะ
ค่ะคนที่สนใจเริ่มเรียนไทเก๊กนะคะอย่างแรกเลยคือเราก็เน้นในเรื่องของการแต่งกายด้วยนะส่วนหนึ่งเพราะว่าสมดุลหยินหยางเย็นร้อนต้องสัมพันธ์กันเหงื่อออกเวลารำไทเก๊กเหงื่อออกถ้าเราใส่แขนสั้นลมที่ปะทะตัวเราเข้ามาโดยตรงทำให้เราเกิดความเจ็บป่วยได้ง่ายฉะนั้นจะต้องใส่เสื้อแขนยาวนิดนึงกางเกงจะนิยมเป็นกางเกงตัวพองๆใหญ่ๆเพราะว่าสรีระท่วงท่าในการร่ายรำจะได้ไม่เห็นรูปร่างของตัวเองจนเกินไป รองเท้าแบบคุณหมอใส่รองเท้าอย่างเงี้ยเวลาเรายืนปั๊บน้ำหนักมันจะไปอยู่ที่ฝ่าเท้าซะส่วนใหญ่ หรือมันนุ่มเกินไปมันจะยวบลงไม่เหมาะกับการรำไทเก๊กเพราะเราต้องการให้เท้าเราสัมผัสกับพื้น
อ๋อต้องเป็นรองเท้าแข็งๆ
อันนี้คือชุดแต่งกายของผู้ฝึกอย่างที่หมอแต่งตัวมาวันนี้ถามว่าเบสิกเริ่มต้นได้ไหมได้ค่ะ
แล้วอายุที่มาเริ่มเรียนนี่คือเจอเด็กที่สุดเท่าไหร่แล้วก็อายุเยอะที่สุดเท่าไหร่ค่ะที่มาเรียน
ที่เริ่มเรียนเคยเห็นเด็กอายุต่ำสุดประมาณ5ขวบเราต้องมาจัดโปรแกรมให้แต่ละท่านต้องเริ่มฝึกจากง่ายไปหายากแล้วฝึกตามท่วงท่าของมวยให้เหมาะกับแต่ละคน
อ๋อแสดงว่าอายุกับโรคประจำตัวนี้ไม่มีผลต่อการฝึกรำไทเก๊กใช่ไหมคะ
ไม่มีผลเลยค่ะ ยิ่งดีด้วยซ้ำไป เพราะว่าโดยส่วนใหญ่ผู้สูงอายุที่มาหลังจากที่ฝึกกับเรากลับไป 3 เดือน 6 เดือนเอาผลตรวจเลือดสุขภาพมาให้ดูความดันลดลงเบาหวานบางคนดีขึ้น ค่ะ อันนี้เห็นผลชัดเจนและมีการวิจัยด้วยค่ะ ในเมืองไทยก็มีในต่างประเทศก็มี ทางด้านร่างกายเนี่ยการรำไทเก๊กอันดับแรกที่ได้เลยคือเรื่องของกล้ามเนื้อ ต้นขาที่มันจะแข็งแรงขึ้น หัวใจมันจะบีบตัวแรงขึ้นพอมันบีบตัวแรงขึ้นเสร็จปั๊บเลือดลมมันก็ไหลเวียนสะดวกขึ้น การขับเหงื่อก็จะออกมาฉะนั้นในด้านร่างกายแทบจะครบทุกด้านทั้งระบบกล้ามเนื้อ ระบบขับถ่าย ระบบหมุนเวียนเลือด ในขณะเดียวกันการรำไทเก๊กเป็นการเสริมสร้างสมอง เพราะว่ามันมีกระบวนท่าที่จะต้องร้อยเรียง ทางด้านจิตใจเมื่อเรามารำไทเก๊กเราจะไม่คิดถึงธุรกิจ ไม่คิดถึงความโกรธ ไม่คิดถึงบ้าน ไม่คิดถึงใคร เราจะต้องโฟกัสอยู่กับร่างกาย และกระบวนท่าของตัวเอง ใจเราก็เลยไม่ว้าวุ่น นะคะ ในขณะเดียวกันด้านอารมณ์ เมื่อใจไม่ว้าวุ่น เราอยู่สังคมอยู่กับเพื่อน อารมณ์มันก็จะผ่อนคลาย อารมณ์มันก็ดี อารมณ์ดีร่างกายก็หลั่งสารแห่งความสุข นะด้านสังคม รำคนเดียวเราก็อาจจะ introvert รำคนเดียวอยู่กับตัวเอง แต่เมื่อเราไปเข้าสังคมมีเพื่อน การมีสังคมมีกลุ่มเพื่อนโดยเฉพาะในผู้สูงอายุวัยเดียวกันทำให้เขามีความสุข
อาจารย์มีอะไรอยากจะบอกถึงคนที่เริ่มสนใจอยากเรียนไทเก๊กไหมคะ
อยากบอกทุกๆคนว่าเริ่มต้นเรียนไทเก๊กตั้งแต่วันนี้เถอะไม่มีอะไรสายเกินไป ต่อให้คุณอายุ 60-70 เรียนก็เพื่อทำให้ตัวเองชะลอความเจ็บป่วยของร่างกาย วัยรุ่น 20-30 มาเรียนเพื่อทำให้ตัวเองผ่อนคลาย
คือจริงๆกีฬาไทเก๊กเนี่ยพอได้มาสัมผัสจริงๆมันก็ไม่ได้ง่ายนะแต่ว่าบางคนเขาอาจจะคิดว่าเป็นกีฬาที่โอ้โหเคลื่อนไหวน้อยเขาน่าจะได้แคลอรี่น้อยไม่ได้อะไร โอ้ก็เหมือนไทเก๊กก็เป็นสมบัติล้ำค่าเนาะเป็นวิชาเคล็ดแบบวิชาล้ำค่าที่ส่งต่อกันมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นฝึกสมาธิได้ทำให้เกิดปัญญาได้มากขึ้นแล้วก็มีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อน้อยลงสมดุลร่างกายดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นหลายๆอย่าง
ใช่ค่ะ
หลายๆมิติได้สังคมด้วย
ใช่
อันนี้หมอนุ้ยขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะ
ยินดีค่ะ
ก็ที่อนุญาตให้มาถ่ายทำรายการไทเก๊กครั้งนี้ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่หมอไม่เคยทำมาก่อนเลยนะแล้วไม่ง่ายด้วยต้องฝึกต้องใช้เวลากับมันเป็นกีฬาชนิดหนึ่งถ้าคนแก่มาออกกำลังกายกีฬาชนิดนี้ค่อนข้าง
ค่ะ
safe เพราะว่ามันไม่มีการกระชากเลยเท่าที่ดูมันเป็นการแบบเคลื่อนไหวช้าๆเพื่อที่จะส่งพลังงานภายในออกไป ภายนอกให้ได้มากที่สุด ลักษณะนี้แล้วก็อีกอย่างอันนี้ที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยเซอร์ไพรส์แบบจริงๆเลยคือมันร้อนจริงๆอันนี้คือมันงงมากเวลาปั้นลูกบอลแบบเนี้ยใช่ไหมมันเป็นชี่เป็นเนี่ยเป็นศาสตร์พลังงานอะ แล้วมันร้อนจริงๆเอ๊ะหรือว่าจริงๆแล้วเราจะต้องมีมันมีพลังงานภายในอยู่จริงๆนะแนะนำเลยนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นกีฬาชนิดนี้มาก่อนคือไม่ต้องรอให้แก่ก็ได้รอบหน้า Doc เจอนี่จะพาไปที่ไหนกดติดตามเอาไว้เลยนะเดี๋ยวพาไปลุยกัน